รางวัลส่งเสริมการต้านคอร์รัปชันประจำปี 2565 ประเภทสื่อสารมวลชน ได้แก่ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 HD รายการข่าว 3 มิติ
ส่วนประธานสหกรณ์ก็ยอมรับว่านักการเมืองคนนี้มาทำสัญญารับสภาพหนี้ในฐานะผู้เกี่ยวข้องกับเงินที่หายแต่ว่าการฟ้องร้องเอาผิดทางคดีก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ติดตามรายละเอียดในรายงานคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับ
ผู้แทนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นใช้เวทีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีในการถกเถียงถามหาความโปร่งใสการบริหารงานของคณะกรรมการสหกรณ์ตั้งแต่ปี 2553 และ 54 เป็นต้นมาที่เชื่อว่ามีเงินหายเป็นหลักพันล้านบาทแต่ภายหลังปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนว่ามีเงินราว 431 ล้านบาทถูกโอนเข้าบัญชีนายเอกราชช่างเหลาอดีตผู้จัดการสหกรณ์ในขณะนั้น
ซึ่งล่าสุดจำเลยได้ร่วมกันสารภาพว่ายักยอกทรัพย์ 431 ล้านบาท และแถลงว่าจะขอชดใช้ปีละไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาท
โดยล่าสุดนายเอกราชช่างเหลาสสสารภาพในคดีที่ถูกกล่าวหาร่วมกันยักยอกเงิน 431 ล้านบาท ซึ่งนายอนุศาสตร์ระบุว่าจำเลยแถลงต่อศาลเพื่อขอชดใช้เงินดังกล่าวพร้อมดอกเบี้ยภายในเวลา 5 ปีไม่ต่ำกว่าปีละ 50 ล้านบาทเริ่ม 31 ธันวาคมปีหน้า